สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาว สบายดี ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับสมาชิกเก่านะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงความรักเก่าคนรักเก่านะคะ คนที่คนรอคนรักเก่าหรือจะเช็คพลังงานนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ราศีตุลราศีกุมราศีมิถุนนะคะ channel นี้นะคะของหมอแจนนะนะคะ JP16 Tarot Channel หมอแจนอภิมหาเศรษฐีนะคะ วันที่ยึดแบบสากลตะวันตกนะคะ จะมีปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกทุกคลิปที่เป็นแบบราศีนะ แยกตามธาตุจะมีบอกนะคะ วันที่นะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ยึดถือแบบ ลัคนาหรือโหราศาสตร์ไทย ถ้าคิดว่ามีพลังงานตรงกันดูแล้วแม่นนะคะ ก็สามารถชมคลิปได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เอาละค่ะนะคะ ชาวส่องนะ ยินดีต้อนรับนะคะ ต้นคลิปนะคะจะเป็นความรักเก่านะคะ ท้ายคลิปจะเป็นสำหรับคนโสดนะคะ เอาละนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่านะคะ ชาวธาตุลมนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เจอความรักเก่าคนรักเก่าความสถานะ <coughs> สถานะความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนบ้าง เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใด ไม่ต้องทึกทักยึดติดซีเรียสหรือดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะคะ นะคะ จนกว่าคุณจะได้ดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนนะคะคำพยากรณ์นี้หรือคำทำนายนี้ ไม่ว่าแนวโน้มในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะเกิดกับตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดเลยนะคะนะคะ โอเคนะคะไพ่ใบแรกนะ ชาวธาตุลม ชาวธาตุลมคุณบอกคุณนอนสยบศพสีชมพู โอ้ ชาวธาตุลมทำไมคุณยังเสียใจอยู่อะโอ้ เสียใจใช่ปะบอกหมอด้วยคอมเมนต์บอกหมอสิถ้าคุณเป็นชาวธาตุลมนะ หรือชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุลมเนี่ย คุณเสียใจ คุณโดนหักหลังผิดหวังรักสามเศร้าเราสามคน คุณเสียใจกับการคำพูดกับการกระทำของ อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ความรักครั้งนั้นมันจบไปแล้วนะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากติดต่อสื่อสาร คุณอยากพูดคุย แต่เขาบล็อกคุณไปแล้ว หรือ มันอาจจะกลับกันว่าคุณบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ชาวธาตุลมเสียใจเอง หรือชาวธาตุลมที่เสียใจอยู่เป็นผู้กระทำเขาหรือเปล่านะคะ อาจจะสลับกันได้นะ นะคะ เพราะว่านี้เป็นเราดึงพลังงานในอดีตมา มันเป็นสถานการณ์ที่ คือมันไม่ไหวแล้วอะเออ คนที่เขาเรียกว่าคนที่เราไว้ใจร้ายที่สุดกับเรานะ ทั้งความรู้สึกทั้งการกระทำและคำพูดของเขานะ อืมนะคะ ถามว่าสถานการณ์ถ้าณปัจจุบันนี้ยังมีความรู้สึกว่าอยากติดต่อสื่อสารไหม อยากแอบส่องหรืออะไรไหม ชาวธาตุลมอาจจะส่องเขานะ แต่คุณไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ความว่างเปล่า เขาอาจจะบล็อก คุณทุกทาง มันเหมือนที่เป็นไพ่ energy ของการอยากติดต่อสื่อสาร แต่ไพ่สองดาบคือปิดตา คือคุณไม่สามารถรับรู้ข่าวสารจากเขาได้นะ จากความรักคนรักเก่าแฟนเก่าของคุณนะ คุณพยายามเหมือนกันนะ แต่คุณไม่รู้หรอก คุณไม่เห็นเขา อืม นะคะ เขาอาจจะซ่อนตัวจากคุณมิดชิดเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูตั้งแต่ไม่มีคุณนะ เขาเป็นแบบไหน โอ้โห ไพ่ The World นะ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดต่อมานะ Ace of Pentacles นะคะ ต่อมา สองไม้เท้า The Devil หกไม้เท้า ตั้งแต่นะคะ ตั้งแต่ไม่มีคุณนะ ตั้งแต่ไม่มีคุณนะ ตั้งแต่ไม่มีชาวธาตุลมเขาเป็นแบบไหน หรือนะคะ ตั้งแต่ไม่มี ตั้งแต่ไม่มีคุณนะ ไม่มีชาวธาตุลมเขาเป็นแบบไหนนะ The World นะ มันเป็นการความสัมพันธ์ที่จบกันเป็นแบบ complete แล้วนะคะ ยังถือความรู้สึกอยู่เหมือนกันรอคอย บางครั้งเขาก็นึกถึงเหมือนกันนะ นึกถึงเรื่องราวในอดีต เรื่องราวความสัมพันธ์ที่เคยมีด้วยกัน สำหรับคนที่มีอะไรลึกซึ้งกันแล้วนะคะ ใครบางคนก็คือเขาอาจจะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานอาจจะรอคอยการไปต่างประเทศ การงานเขาประสบความสำเร็จนะคะ ในระดับหนึ่ง เขายังถือความรู้สึกที่อาจจะนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ความต้องการทางกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ตั้งแต่ไม่มีคุณเขาเป็นแบบไหน เขา เขาแอบสืบแอบส่องเรานะ อืมนะคะ แอบสืบแอบส่องว่าคุณมีแฟนใหม่ไปยัง คุณมีใครหรือยัง ไปอยู่ต่างประเทศไหม หรือไปทำงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเขายังเก็บความรู้สึก ไว้ให้เราไหม ก็ยังถือเหรียญไว้เหมือนกันนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ ถือไว้ ถ้าถามว่าตั้งแต่ไม่มีเราเขาเป็นแบบไหน The World เนี่ยมันเหมือนว่าความรู้สึกของเขาที่ คือคือรู้ เขาก็รู้นั่นแหละว่าเรากับเขามันจบกันไปแล้วไง อืม จบกันไปแบบคอมพลีทนั่นแหละ จบแบบจบสิ้นแล้ว มันไม่มีอะไรฟื้นขึ้นมาได้หรอก เออ ความรักครั้งเนี้ย แต่มันก็เหมือนการแอบรอคอยว่า วันหนึ่งวันใด วันหนึ่งวันใดเขาอยากเห็นคุณอีกสักครั้งหนึ่งที่แบบ เอ่ออาจจะเห็นทางโซเชียลทางออนไลน์ก็ได้หรืออยากรู้ว่า คุณเป็นยังไงมีแฟนใหม่ไปยังอะไรแบบนี้อืมหรือบางคนก็ขนาดแบบอยากมาเจออยากมาพบอยากมาเจออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็แค่แอบมองหรือคิดถึงเรื่องแบบอืมเรื่องที่เคยมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งนะ เอาล่ะอยากบอกอะไรเรา เขาอยากบอกนะ The Strength นะราศีสิงห์นะคะราศีพิจิกราศีมังกรราศีสิงห์นะ เขาบอกว่า จริงๆคุณเป็นคนเก่งนะอยากให้คุณได้พบเจอกับคนที่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จริงๆถ้าถามว่าเหมือนว่าเขายังรู้สึกถึงเราไหมยังอยากขอโอกาสอยากมีความรักอยู่ตรงนี้ไหมเออมีความรักนะ อืม จะบอกอะไรเรานะ ถ้าถามว่าคนคนนี้นะมีพลังงานราศีเมษ แล้วก็ราศีสิงห์แล้วก็ราศีมิถุนนะ เขานะก็คือสามารถควบคุม control ตัวเองได้ถามว่ายังมีความรักไหมยังอยากให้โอกาสไหมยังอยากได้รับโอกาสไหม จริงๆเขาก็อยากยังอยากได้รับโอกาสนะเขาอยากบอกอะไรคือเขาก็ยังเห็นเราเหมือนเป็น Emperor ของเขาแหละเออเป็นคนที่เขาเคยรักเนาะ แต่เขารู้ว่า Emperor นั้นน่ะเออไม่ยอมไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของเขามันเหมือน ต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างมีอีโก้ในความรักในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ถ้าถามว่าเขาอยากบอกอะไรเขาแค่ เขาอยู่เงียบๆของเขามีโลกส่วนตัวของเขาเขาอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อมาไม่ได้พูดคุยไม่ทักมาอะไรทั้งสิ้นเขาอยู่ของเขาเขาอยู่เงียบๆมันเหมือนว่าเขาตกผลึกกับความรู้สึกความนึกคิดความรักครั้งนี้อะไรของเขาแล้วนะ ควบคุม control ตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานบางทีเขานะคะ มีคนมาชอบเขาแต่เขาก็อาจจะไม่ได้เปิดใจหรืออะไรแบบนี้นะอืม เราอยากบอกอะไรเขาคุณธาตุลม โอ้โห judgment เลยคุณธาตุลมเอาง่ายๆแหละถ้าไพ่ใบนี้จริงๆคุณอยาก คุณอยากติดต่อ คุณอยาก ติดต่อสื่อสารทางโซเชียลคุณอยากให้เขาปลดบล็อก คุณธาตุลมคุณบอกเขาว่าคุณปลดบล็อกได้ไหมอยากจะคุยกันทาง Facebook เอออะ judgment นะทำดีได้ดีทำในอดีตถ้าทำมาดีก็ได้ดีนะอันนี้คือมันเหมือนความรู้สึกที่ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณธาตุลมเกิดขึ้นในจิตใจคุณก็ได้คุณกำลังรู้สึก คุณกำลังรู้สึกอะไร คุณกำลังรู้สึกถึงเขาอีกแล้วเหรอหรือยังไง คุณกำลังรู้สึกถึงเขา อืมเนี่ย Temperance ความรู้สึกคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คุณกำลังอยากจะมองอยากจะทำอีกสักครั้งได้ไหมโอ้ขอโอกาสจริงด้วย ชาวธาตุลมอยากติดต่อสื่อสารอยากมามีความสัมพันธ์อีกสักครั้งอยากเก็บความรักครั้งนี้ไว้อยากเริ่มต้นใหม่ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วมีการรอคอยอยากขอโอกาสอยากขอเวลาความเสียใจที่ผ่านมาความรู้สึกที่ ความรู้สึกที่ตอนนั้นมันเป็นอะไรที่เด็กๆอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นตอนนี้อาจจะวันเวลาผ่านไปอาจจะนึกได้อาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะความรู้สึกอยากให้อภัยอยาก ให้รู้เอ่ออยากเอ่อเขาเรียกอะไรอะ มีความรู้สึกถึงมีความรู้สึกถึงนึกถึงระลึกถึงมากตอนนี้นะ มันยังเป็นความเศร้าเสียใจที่คุณธาตุลมยังมีอยู่ จริงๆเขาคนนั้นตอนนั้นที่คุณกับเขาคบกันมันก็เป็นความสุขดีนะมันเหมือน คุณก็ยอมเขาในระดับหนึ่งหรือไม่งั้นเขาก็อาจจะ ยอมคุณในระดับหนึ่งอืม ยอมในความเก่งของเขาอะไรเงี้ยคุณธาตุลมที่เห็น ยอมในความเก่งอะไรความเป็นผู้นำอะไรของเขาที่คุณรู้สึกประทับใจในตัวเขามันมีความรู้สึกถึงบางทีคุณอาจจะฝันถึงหรือ คุณอยากจะทราบข่าวข่าวของเขาจากเพื่อนจากอะไรอย่างเงี้ยจากเพื่อนร่วมงานจากเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันหรืออะไรเงี้ย ต่อมานะ Queen of Cup อืม จริงๆถ้าถามว่ามันเป็นถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าถามว่า เรายังเอ่อรู้สึกถึงเขาไหมเราก็ยังรู้สึกถึงเขานะชาวธาตุลมนะ อืมยังรู้สึกถึงเขา อยาก บางคนก็นึกว่ามันเป็น เวรกรรมหรือเปล่าที่ต้องนึกถึงตลอดทำไมแบบยังต้องนึกอ่ะยังต้องนึกถึงคนคนนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม แต่จริงๆก็มันเหมือนมีความรักแต่ก็ไม่เข้าใจตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะอืมแนวโน้มในอนาคตนะ เดือนมีนานี้นะว้าว ชาวธาตุลมก็รอคอยเขาอยู่ดีอ่ะแล้วก็สร้างกำแพงขึ้นมาด้วยคุณน่าจะมีคนใหม่เข้ามาเยอะแยะแหละแต่คุณก็เก็บ เก็บกอดเขาไว้อ่ะเก็บกอดความรู้สึกของคนเก่าไว้แน่นเลยแล้วก็มีกำแพงแล้วก็ไม่ยอมเปิดใจคบใครด้วยกอดเขาไว้แน่นเลย ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหมือนว่าแนวโน้มในอนาคตนะ อืม จริงๆเดี๋ยวนะแนวโน้มในอนาคตนะเอ่อ มันจะมีข่าวสารอะไรกลับเข้ามาแบบด่วนกระทันหันด่วนๆนะเดี๋ยวนะ ด่วนกระทันหันนะสำหรับคนที่รอคอยคนเก่านะชาวธาตุลม อืม มันมีอะไรที่คุณอยากจะ ไม่อยากจะทำเอ่อคุณชาวธาตุลมอยากจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่น ไม่อยากจะรออยู่ตรงนี้แล้วไม่อยากจะนิ่งแบบนี้ฉันอยากจะทำอะไรคือทำให้มันรู้เรื่องไปเลยเนี่ยเหมือนติดต่อเขาไป อืมจะติดต่อเขาไป เอออยากจะวนกลับไปหาเขาอยากจะพูดอะไรหรืออยากจะแบบ ความนิ่งความเงียบหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากจะ ไม่อยากจะให้มันอึมครึมเนี่ยอ่ะขอเปิดเพิ่มให้เลยไม่อยากจะให้มันอึมครึมและให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าเอ้ยมันจะเอายังไงอะไรประมาณนี้หรือ อยากจะ ขอโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวขอโอกาสกลับมาคบหาดูใจเป็นแฟนหรืออะไรประมาณนี้อืมนะคะแต่คุณทำไหม คุณคุณมองไม่เห็นทางออกอ่ะเออมันเหมือนคุณอยากจะทำแต่คุณเก็บไว้ก็ไม่ได้ทำ คิดวนไปเวียนมาอะไรแบบนี้ก็ได้ นะคะ คิดไว้ในใจคิดไว้นอนไม่หลับก็เครียดคิดวิตกกังวลแล้วก็มันเหมือนว่าเอ้ยถ้าทำแล้วมันจะได้อะไรวะอะไรเงี้ยก็ไม่ทำอืมนะโอเคนะคะอันนี้คือ เอ่อคนรักเก่านะเดี๋ยวจะดูคนโสดนะ แป๊บหนึ่งเก็บไพ่แป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ชาวธาตุลมนะ คนโสดเดือนมีนาคมมีใครเข้ามาไหม อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะไม่ต้องยึดติดไม่ต้องทึกทักนะคะวันที่นะคะชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะปักไว้ใต้หมุดนะดูได้นะคะทุกคลิปที่เป็นราศีจะมีบอกหมดนะมันเป็นแบบสากลตะวันตกนะคะอาจจะไม่ตรงกับของไทยถ้าคุณคิดว่าคุณมีพลังงานชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนนะคะตรงเช็คพลังงานแล้วตรงก็ดูได้นะคะโอเคขอบคุณสำหรับการกดติดตามขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัวขอบคุณสำหรับนะคะคนที่มาจัดเลขมงคลนะคะแล้วก็มีรีวิวนะคะเอาละ ในอดีตชาวธาตุลม เจออะไรทำไมถึงโสด เจอความรักหลอกลวงเจอการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์นะแล้วก็มีคนเดินจากไปคนเดินจากมาความสัมพันธ์ที่คบกันทางออนไลน์จบแบบคอมพลีทความรักที่เป็นแบบเด็กกว่าความรักเด็กๆนะคะ อ่าจะมีคนใหม่เข้ามาไหมนะ นะอดีตแบบนี้ปัจจุบัน ปัจจุบันมองไม่เห็นทางออกยังไม่ลืมนะคะอยู่กับตัวเองมีความสุขกับครอบครัวตัวเองหรืออยู่คนเดียวเหงาๆนะคะตอนนี้กำลังมีเสน่ห์มากนะชาวธาตุลมนะคะกำลังแอบมองแอบดูแอบส่องใครก็ไม่รู้นะคะมีความรู้สึกเหมือนว่าอยากกลับไปหาแฟนเก่าอืมนะคะ อันนี้คนโสดนะ ต่อมาแนวโน้มในอนาคตนะคะรอคอย นะคะมีความยุ่งเหยิงตีกันนะคะเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ อยากกลับไปหาคนเก่าอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่คนโสด ยังมีความรักอยู่ตรงนี้โอ้ ไม่งั้นก็จะมีคนใหม่ที่เดินเข้ามาถ้าคุณที่ไม่อยากง้อแฟนเก่าแล้วไม่รอคนเก่าคนโสดนะจะมีคนเข้ามา มามอบความรักให้คุณนะ ดูดีๆนะคะว่าเขามีครอบครัวหรือยังนะบางคนแฟนเก่าอาจติดต่อกลับมานะชาวธาตุลมหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะที่อยากติดต่อสื่อสารไประลึกนึกถึงเรื่องราวในอดีตเหตุการณ์ในอดีตที่เราทะเลาะเบาะแว้งยังยังแบกความรู้สึกในอดีตมาที่คุณเดินจากมาหรือคุณเขาเดินจากไปอะไรก็แล้วแต่นะมันเหมือนมีความรู้สึกว่าหวนโหยหาอดีตความรักครั้งเก่าในอดีตอะไรอย่างเงี้ยถึงมีคนใหม่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือแบบมันไม่เป็นความสุขอะเออในความรักครั้งนี้เนี่ยมันมีความรักเก่าคิดถึงคนรักเก่าอยากให้เขากลับมาอยากติดต่อยังมีความรักอยู่ตรงนี้เออคนที่เดินจากไปแล้วตอนนั้นคุณอาจจะเจ้าชู้หรือเขาอาจจะเจ้าชู้มีความไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจกันแล้วก็พูดกันด้วยอารมณ์ด้วยโทสะนะต่างคนต่างอยู่อาจจะมีความ เขาเรียกยังไงอะครอบครัวคุณมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ครั้งนั้นก็ได้หรือครอบครัวก็มีอิทธิพลทำให้คุณยังโสดอยู่หรืออะไรแบบนี้นะ ตัวคุณตอนนี้มันเหมือนแบบ บางทีคนที่เข้ามามันก็เจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ค่อยได้โฟกัสอะเออโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ มีคนเข้ามาแน่นอนอะตอนนี้กำลังมีเสน่ห์นะชาวธาตุลมนะอืมนะคะ โอเคนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 tarot Channel นะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะนะคะขอให้มีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ